20.
สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ออกไปทำงานอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็จะออกทำงานกันนะคะ เกือบทุกวันเลยนะเพื่อนๆ
Links abbiegen auf L2020.
ตอนนี้นะคะแฟนของบีก็ได้ขับรถผ่านนะคะ พระราชวังเชิญบุญนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะเพื่อนๆ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาเที่ยวนะคะ มาเยี่ยมชมพระราชวังนี้นะคะ กันเยอะมากๆเลยนะ ดูนะคะ คนเต็มเลย นี่จ้ะ ถ้าบีนะคะว่างๆนะคะ บีจะพาเพื่อนๆนะ มาชมนะคะ พระราชวังเชิญบุญด้วยนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบเขาเรียกอะไรหน้าร้อนเนาะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ
Nach 300 Metern den zweiten Fahrstreifen von rechts benutzen, um rechts auf Grünbergstraße B224 abzubiegen.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบที่จอดรถบัสนะ เต็มเลยนะคะ ปีหนึ่งนี่คนมาเที่ยวกันเยอะนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น
Den zweiten Fahrstreifen von rechts benutzen, um rechts auf Grünbergstraße B224 abzubiegen, dann links abbiegen auf Schönbrunner Straße.
ที่จอดรถ พระราชวังก็ มีความ ยาวนะคะ ประมาณ 3 กิโลเมตรอะแฟนบีบอกนะคะเนี่ย ยังไม่สุดนะ เพื่อนๆ
Links abbiegen auf Schönbrunner Straße.
นี่ก็ยังเป็นส่วนของพระราชวังนะ แต่ว่าเป็นด้านข้างแล้วนะคะ บีเคยเข้าไปเที่ยวนะคะ ครั้งหนึ่ง เข้าไปถึงข้างหลังเลยสวนเขาอ่ะกว้างมากนะคะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ เต็มเลย แล้วก็บีขึ้นไปหอคอยนะคะ ข้างบนขึ้นไปชมวิวค่ะ ต้องเดินไปข้างหลังนะคะ อยู่แบบภูเขาเป็นลูกเลยนะ มองลงมานะคะ สวยมากๆ ช่วงนี้แหละนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันเยอะนะคะ เพราะว่าในสวนเขาก็จะมีดอกไม้นะ เขาก็จะแบบปลูกดอกไม้นะคะ ส่วนในพระราชวังนะเพื่อนๆ ก็ต้องเสียเงินค่าเข้านะคะ
Nach 200 Metern rechts abbiegen auf Bischofgasse.
สามารถที่จะเข้าไปชมในห้องได้ แต่ว่าเราจะต้องเสียตังค์นะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ
Rechts abbiegen auf Bischofgasse.
คนละ 25 ยูโรนะคะ แต่ว่าตอนนี้บีไม่รู้ว่าเขาขึ้นราคาหรือเปล่านะ ตอนที่บีมานะคะ บีก็อยากจะเข้าไปดูในพระราชวังนะ
Nach 300 Metern rechts abbiegen auf Tivoligasse.
แต่ว่า คนมันเยอะค่ะ บีก็เลยไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ทักทายกันนะคะเพื่อนๆจากวีน 12 ค่ะ ก็ตอนนี้แฟนของบีค่ะเข้าไปหาลูกค้านะคะลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าใหม่นะคะของแฟนนะ แล้วทีเนี้ยบีก็เลยบอกแฟนว่าบีอยากลงไปด้วยนะคะ อยากจะไปถ่ายสวนให้เพื่อนๆ แกก็เลยบอกว่าเขาเป็นลูกค้าใหม่นะคะ เรายังแบบไม่ได้รู้จักกันยังไม่ได้พูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ กลัวเขาจะแบบว่าไม่ให้ถ่ายค่ะ บีก็เลยรอที่รถนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้ตอนเช้าเนาะก็พากันออกจากบ้านนะคะแต่เช้าเลยนะคะ แฟนบีก็จะมาคุยกับลูกค้า เราก็ได้มีโอกาสนะคะ ขับรถผ่านพระราชวังเชิญบุญค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะคะตัวบีเองเนาะบีก็อยากจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แฟนของบีอะค่ะ ค่อนข้างที่จะทำงานเยอะเนาะเอาไว้ให้ว่างๆนะคะ บีก็จะพานะคะไปดูพระราชวังเชิญบุญนะคะทั้งข้างในข้างนอกเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้เราก็มา รอนะคะ รอแฟนนะคะอยู่ในรถมากันทั้งหมาทั้งคน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะพากันนะคะไปเซอร์วิสลูกค้าต่ออีกนะคะ หลังจากที่แฟนของบีนะเขาก็เข้าไปคุยกับลูกค้าใหม่นะคะ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งค่ะ แล้วแฟนบีก็ออกมา ส่วนตัวบีกับโทนี่ก็นั่งรอกันในรถนะคะ เพราะว่าเป็นลูกค้าใหม่นะคะ เรายังไม่คุ้นเคยกับลูกค้านะคะ ยังไม่ได้แบบพูดคุยกันนะคะ ยังไม่รู้นิสัยใจคอว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่าบีลงไปนะคะ แล้วก็ไปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหมือนกับว่าเราอะไปละเมิดสิทธิส่วนตัวของเขา แต่ถ้าเรารู้จักเขาแล้ว แล้วเราขออนุญาตนะคะ มันก็จะไม่มีปัญหาค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ที่แฟนบีอะลงไปพูดคุยกับเขานะคะ เขาก็เป็นลูกค้าใหม่ค่ะเพื่อนๆ ทุกๆปีนะคะ แฟนของบีเขาก็จะมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นจากการบอกต่อนะคะ คือเราทำงานให้กับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีเพื่อนมีญาติอย่างนี้นะคะ เวลาที่เขามาเที่ยวหากัน เขาก็จะเห็นความสวยงามนะ เขาก็จะถามกันว่า ใครมาทำอะไรให้ยังไงนะคะ แล้วก็ลูกค้าเขาก็จะบอกต่อกันนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราทำงานดีมีคุณภาพนะคะ งานอะคือเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปหาเลยนะคะ งานก็จะวิ่งเข้าหาเราเองนะ ลูกค้าคนนี้นะคะ เขาก็อาศัยอยู่ในวีนค่ะเพื่อนๆ ระหว่างทางที่เราเดินทางมา เราก็จะขับรถผ่านพระราชวังเชิญบุญ บีก็เลยได้มีโอกาสนะคะ เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของพระราชวังเชิญบุญนะคะ มาฝากเพื่อนๆ และตอนนี้แฟนของบีก็ได้พูดคุยกับลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปทำธุระกันต่อค่ะที่เมืองทูน เมืองทูนกับเมืองวีนนะคะ ก็อยู่ห่างกันนะคะ ไม่ไกลมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 50-60 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการขับรถก็ไม่นานค่ะ ประมาณ 40 ถึง 50 นาทีนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะ การขับรถที่นี่นะ ถ้าใช้เวลาประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่เร็วนะคะ มันจะไม่ช้านะ ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในเมืองนะคะ เป็นเมืองใหญ่อย่างวีนอย่างเงี้ย รถก็ค่อนข้างที่จะติด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนอกเมืองนะคะ รถก็ไม่ติดนะคะ เวลาที่เราใช้ Google Map นะคะ เราก็จะสามารถที่จะใช้เวลาได้เป๊ะๆเลยนะคะ ในการขับรถเนาะ บีกับแฟนนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะทำงานสวนแล้วก็จะเดินทางกันบ่อยมากๆนะคะ ซึ่งไปหลายๆเมือง บีก็จะเก็บบรรยากาศนะคะ ความสวยงามของเมืองต่างๆนะคะ ที่บีได้ไปมานะคะ มาฝากเพื่อนๆนะ วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางมาที่เมืองทูนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการขับรถลงภูเขานะ วิวก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะคะ เรานะก็ขับรถไปถึงบ้านลูกค้านะคะ แล้วเผอิญว่าลูกค้านะคะเขาลืม เขาก็เลยไม่ได้อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องใช้ไฟนะ สรุปแล้วนะคะ พอไปถึงบ้านลูกค้า บีกับแฟนนะคะ ก็ต้องเดินทางกันกลับนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ บางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้ทำตามแผนของเราเสมอไป วันนี้บีกับแฟนนะคะ ก็ขับรถไปถึงที่บ้านลูกค้าแล้วนะ ก็ไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้นะคะ เราก็เลยนะคะจะเดินทางกันกลับที่สเตอร์ซิงนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของบีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และคลิปวิดีโอหน้านะบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำสวนที่ไหนหรือไปเมืองไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่บีนำมาฝากเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.